งเลยพี่น้อง โอ้ โอ้มีปลาอีกแล้วเนี่ยพี่น้องนะ โอ้ปลาอีกแล้วอู้ปลาขาว อู้ ตัวใหญ่เลยพี่น้องนะครับ ว้าวครับพี่น้อง หลังนี้ก็ได้ปลาเลยพี่น้องเอ้ยทั้งกุ้งทั้งปลาเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวครับไปหาต่อครับ อู้นะครับพี่น้อง ผลงานพี่น้องเอ้ย ยังเหนียวมาเฝ้าเลย ครับพี่น้อง นะครับพี่น้องได้ฮอดปลาพี่น้อง ปลาสองตัวที่เหลือเป็นกุ้งหมดเลยพี่น้องนะครับ โอ้ มันคักมันแน่พี่น้องเอ้ยนะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวครับ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับผม ก็พบกับช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง สำหรับ แรงนี่เป็นตอนแรงนะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมา หากับข้าวแลงพี่น้องเมื่อวานใส่มุ้งดักกุ้งไว้7หลังพี่น้องจักจะหมานบ่หมานไปรุ่นกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อเลยแม่น้องบ่เลยไปออกป่าหามิมเลยพี่น้อง ก็เลยมาหากินทั้งน้ำเบิ่งดีหากินทั้งน้ำหมานบ่หมานไปลุ้นกันพี่น้องไปครับผมนะครับ สระนะครับพี่น้องไปครับผม ไปครับพี่น้อง ไปเบื้องหลังแรก พระอาทิตย์ก็จะตกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปธุระมาก็ซอยจะ มานี่ เกิดจะค่ำแล้ว นี่ครับใส่ไว้พี่น้อง แต่ว่าเป็นปลาบัวพี่น้องนะ ดูแรงน้ำเพิ่งจะมา บ่ มื้อเช้าบ่ได้มายามฝนตกพี่น้องในช่วงนี้ฝนตกปีไร มีบ่ อู้ อู้ โอ้ ได้อยู่ได้พี่น้องนะครับ อ้าวมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย ครับหลังแรกพี่น้องมาอยู่พี่น้องนะครับ เก็บครับผมเดี๋ยวคำก่อน ไปดูหลังที่สองกันต่อครับ นะครับอู้ขาวอากลากพี่น้องเอ้ย ไปครับผม ครับพี่น้อง หลังแรกปื๊ด <laughs> ไปเบื้องหลังที่สองพี่น้องเฮ้ยขาวอากลาก ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง <laughs> ไปครับผม ไปครับพี่น้อง ไปหลังแรกแล้วไปดูหลังที่สองกันครับ หลังที่สองจะมานขึ้นหลังแรกบ่ แบบรัวๆนะพี่น้องเนาะ จะคำลีลาหลายบ่ได้ ใส่นอกที่นี่อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เกี่ยวไว้ ใส่ไว้แต่แมลงวันนะพี่น้องตอนเช้าบ่ได้มายาม เท่าเดียวตอนแรงเลย ใส่ไว้หกๆเนี่ยนะพี่น้องเด้อ บางทีกุ้งมันหนีปลาใหญ่มาหาอาศัย ได้ปะนี่คือเบาแท้ โอ้ โอ้ได้อยู่ได้พี่น้องนี่ คุณนะครับโอ้หลายอยู่พี่น้อง พี่น้องเบิ้งนี่หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นลืมมัดตรงนี้ เฮ้ยถึงว่ากุ้งอู้ยังเข่าด้วยพี่น้องนี่ ลืมมัด <laughs> เอ้ย ลืมมัดก้นโอ้ ยังได้อยู่พี่น้องเอ้าเก็บครับผม นี่ครับ อย่างหลังที่สามครับ ไปดูหลังที่สามกัน อึบอึบอึบโอ้ยคำไปเลยพี่น้องเวลาจะคำนี่ก็ได้ ใส่นอกที่หลังที่สามโอ้ย <laughs> มาแบบฟ้าวๆพี่น้อง หวานก็ใส่แบบฟ้าวๆหลังเมื่อกี้ลืมมัดก้นพี่น้องเอ้ยดียังดีกุ้งอยู่ เฮ้ย ที่ขี้ลืมขนาดนี้วะพี่น้อง เอามัดดีแท้ เอา ลุ้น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  นะครับพี่น้อง มีอย่างบ้าง เอา อู้ ปาดพี่น้องนี่ครับนี่ครับ หลังนี้กระมานพี่น้องจังจังอยู่พี่น้อง โอ้จังจัง เอาหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ พี่นะครับ กุ้งขาวอักลากเลยพี่น้องเอ้ย เฮียโอ้ ไปพี่น้องเก็บต่อครับ นี่ครับพี่น้องมืดเจียวอยู่พี่น้องนะครับ กุ้ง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 อ่ะพี่ก้อยครับพี่น้องไปยามต่อครับอีกจากหลังเลย1 2 3อีก4หลังพี่น้องไปครับ ไปแบบรัวๆ ดูหลังที่สี่ นี่ครับผม มัดไว้พอหลวมๆ พอหลวมๆ อึ๊บ ยังไง ขึ้นมา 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 มีไหม โอ้ย กินไหม เอ้า เอ้า โอ้โห พี่น้อง หลังนี่กลืมนี่พี่น้องนะครับ <laughs> นี่มัดก้นอยู่พี่น้องนี่ครับ <laughs> หลังที่สองไม่ได้มัดก้น โอ้โห พี่น้อง หลาย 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 หลายอยู่พุ่นนะพี่น้อง นี่ครับผม สุดยอดแจ๋วครับ ว้าว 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 นี่พี่น้อง หลายอยู่เด้พี่น้องพุ่นนะครับ กรุง กรุงพี่น้อง ไปยามต่อพี่น้อง มัน เจอ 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 ไปครับผม ไปดูหลังที่ห้า ยาวๆ ใส่เนาะ อ๋อ ยังบ่ละ ข้ามยังบ่ละ หลังที่ห้า เกี่ยวหญ้าไว้นะพี่น้อง <laughs> กันติดป่า อุ้ย มีปลาติดน้ำเลยพี่น้องนี่ โอ้ หมานฮอดปลาพี่น้อง นี่ครับ โอ้ หลังนี้หมานเลยพี่น้อง ปลายังนี่ ปลาขาวบ่ โอ้ พันมืออีก โอ้ย ปลาขาวอีกเลยพี่น้อง โอ้ กุ้งกะหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ แจ๋ว แจ๋วครับ หมาน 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 โอ้ ได้แล้วพี่น้องนี่ครับ ได้ฮอดปลาพี่น้อง ได้ปลาขาวนำ เฮ้ย <laughs> ไปครับพี่น้อง ยามต่อครับ ไปพี่น้อง อีกสองหลัง สองหลัง อู้ เนี่ยพี่น้อง แตนล้ามพี่น้อง <laughs> เฮ้ย มันใส่เบ็ดโดนอยู่เนี่ยแหละพี่น้องนี่ โอ้ หางหนันย่านเถอะ ต้องไปไกลด้วยมั้ง อุ้ย อุ้ย แตกมาใส่แล้ว ยังไม่ได้ใส่หมวกมา <laughs> ว้าวไร เอาพี่น้อง อยู่ใส่ละที่นี่ สองหลัง อีกสองหลัง อยู่แถวนี้นะ ใส่ไปใส่เนาะ อยู่นี่ โอ้ ซ่อนอยู่นี่พี่น้อง คันบ่ไม้ปักไว้นี่ก็ลงเลยนะพี่น้องนี่ เอ้า เอ้า ติดปลาอีกแล้วเนี่ยพี่น้องนะ เอ้า ปลาอีกแล้ว อู้ ปลาขาว อู้ ตัวใหญ่เลยพี่น้องนะครับ ว้าว แจ๋ว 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 เก็บครับผม อู้ ตัวใหญ่เลยพี่น้องนะครับ ขาปลา เอา สองตัวแล้ว ได้ปลาใหญ่พี่น้อง ปลาซิวกุ้ง อู้ หลายคัก แจ๋วครับ นี่ครับพี่น้อง หลังนี้ก็ได้ปลาเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งกุ้งทั้งปลาเลยพี่น้องเอ้ย แจ๋วครับ ไปหาต่อครับ เยี่ยปลาบอลพี่น้อง จุบเลยเมื่อกี้ ไปครับผมไปเบื้องหลังสุดท้ายเขาพี่น้อง สิมานดีบ่ ผ่านมานี่มานทุกหลังเลยพี่น้อง ขนาดหลังที่สองลืมมัดก้นก็ยังติดพี่น้องเฮ้ยโอ้หลายหลายหลาย ซานี่ปีที่แล้วนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นมาใส่ประจำเลยพี่น้องใส่แล้วก็ลง YouTube จนแบบหมายแตกเลยเพราะว่าเขาเห็นพี่น้อง <laughs> เลยพี่น้องเพิ่นก็เลยมาใส่กันเต็มเลย หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเลยบ่ค่อยมาใส่เพราะคนใส่หลายๆนี่ในหลายเดือนนี่พี่น้องที่มาใส่นี่ เบิ่งเบิ่ง หลังนี่เขา หลังสุดท้ายเป็นยังไงมั่ง ยกยก ยนไปไกลเลย จุบขึ้นที่ปลาอีกบ่ โอ้มีแต่กุ้ง โอ้ โอ้โอ้พี่น้องโอ้หลังนี้คือจังเดียวพี่น้อง คุณนะครับ เบิ้งจุก้นคุณนะครับ โอ้ โห หลังนี้หมานคักพี่น้องมีแต่กุ้งล้วนๆเลยคุณนะครับ โอ้สุดยอดครับ พี่น้องเบื้องหลังสุดท้ายนี่พี่น้อง คุณนะครับ โอ้กุ้งทั้งนั้นเลย คุณนะครับ อี หมานหมานหมานคุณนะครับ กุ้ง โอ้ กุ้งเน้นๆเลยพี่น้องหลังนี่คุณนะครับ โอ้อึ้งเลยเจียวครับพี่น้องไปครับผม ครับผม ก็สำหรับภารกิจนี่ก็มาแบบรีบๆฟ้าวๆเด้อพี่น้องเด้อตอนมาใส่ก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องว่ารีบมันใส่ตอนแลงมื้อเช้าก็บ่ได้มายามฝนตกพี่น้องเมื่อช่วงบ่ายนี่ก็ฝนก็ตกก็เลยออกมาเฮ็ดยามบ่ได้หรือมายามตอนแลงนี่ก็ค่ำแล้วล่ะพี่น้องนี่ <laughs> ก็ถือว่าได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องอู้ได้หลายอยู่เด้พี่น้องกุ้งได้กุ้งทั้งได้กุ้งได้ปลาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าได้กับข้าวแลงอยู่พี่น้องพอดีว่าอยากกินก้อยกุ้งนะพี่น้องเนาะก็เลยมาใส่เอาถิ่มไว้ก็สมความปรารถนาพี่น้องก็ช่วงนี้ฝนตกหลายบ่ได้ออกป่าหามีพี่น้องเนาะก็มาหากินทางน้ำก็ถือว่ามาอยู่ได้พี่น้องนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผมไปเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นจะพาพี่น้องไปหาอยู่หากินทางไหนก็รอติดตามรับชมครับผมสำหรับมื้อนี้หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับ มันๆครับ